สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นสวนพุทธศิลป์นะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งอยู่ภายในองค์พระธาตุนาดูนนะครับ ก็เป็นน้ำตกขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ แต่ต้องบอกว่าน้ำตกขนาด น้ำตกในสวนพุทธศิลป์เนี่ยมีประมาณ 4-5 จุดนะครับ แต่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่พระธาตุนาดูนแล้วก็จะแวะมาที่สวนพุทธศิลป์ของจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งอยู่ติดกันกับองค์พระธาตุเลยนะครับ ทุกคนไม่ควรพลาดที่จะมา เยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้นะครับ เพราะว่า ภายในนี้ก็จะประกอบไปด้วยเขาเรียกว่าพระพิมพ์ต่างๆของพระนาดูนซึ่งต้องบอกว่าทำมาจาก พระพิมพ์ที่เป็น ของจริงแล้วก็มาขยายให้ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะได้ให้นักเรียนนักศึกษาหรือว่าเยาวชนสามารถศึกษาได้อย่างเขาเรียกว่าเข้าถึงได้ง่ายครับ ก็เป็นประโยชน์ทั้ง ทางการท่องเที่ยวแล้วก็การศึกษาด้วยครับ ก็